สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับครูแบงค์นะครับในรายวิชาดนตรีป .4 นะครับ คลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของจังหวะนะครับ ครูจะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ดูนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมท้ายคลิปนะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่าจังหวะมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ
จังหวะนั้นนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในบทเพลง เด็กๆเคยฟังเพลงหรือเปล่าครับ แน่นอนว่าทุกคน ต้องเคยฟังเพลงแหละอย่างน้อยๆนะครับ สมัยเราเป็นเด็กเราก็ฟังเพลง กล่อมเด็กใช่ไหมครับ โตขึ้นมาเราก็เริ่มฟังเพลงตามที่เราชื่นชอบตามศิลปินที่เราชื่นชอบใช่ไหมล่ะครับผมอ้าววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าจังหวะที่เราเคยฟังในบทเพลงต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ไปตามกันเลย อย่างที่เกริ่นไปนะครับผมจังหวะหมายถึงอัตราความช้าเร็วของเพลงซึ่งแต่ละเพลงเนี่ยมีความช้าเร็วของจังหวะแตกต่างกันไปนะครับบางเพลงอาจจะมีจังหวะที่ช้าบางเพลงอาจจะมีจังหวะที่เร็วนะครับซึ่งนักเรียนเนี่ยจะต้องขับร้องหรือเล่นดนตรีเนี่ยตามจังหวะเพลงนั้นๆนะครับ ซึ่งประเภทของจังหวะเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆดังนี้นะครับก็คือ 1. จังหวะช้า ส่วนมากนะครับจังหวะช้าเนี่ยจะเป็นเพลงที่ให้อารมณ์แบบเศร้าๆเหงาๆนะครับหรือต้องการให้เกิดอารมณ์แบบเคลิบเคลิ้มนะครับฟังดูแล้ว อาจจะเป็นเพลงที่ฟังดูแล้วผ่อนคลายนะครับหรือฟังดูแล้วดูเศร้านะครับหรือฟังดูแล้วอยาก หลับไปเลยก็มีนะครับเช่นเพลงกล่อมเด็ก หรือเพลงช้าๆนะครับที่ มีความเป็นแบบให้ร้องตามแบบง่ายๆสบายๆที่เราเคยฟังศิลปินร้องสมัยใหม่นี้นะครับผม นี่เป็นเพลงแบบจังหวะช้าๆเราลองไปดูตัวอย่างเพลงช้าๆสักเพลงหนึ่งแล้วกันครับ
ยามลมหนาวพัดโบกโบยโชยชื่น เหล่า สกุล ร้องรื่นรม หมู่ดอกไม้ ชวนพมรร่อนชม ช่างสุขสมพลานตาหน้าดูชูใจ โอ้ รักเจ้าเอ๋ยยามรักสมดังฤทัย คิดดูสิ่งใด ก็แลวิไล แจ่มใสครัน อันความรักมักจะพา ใจฝัน เมื่อรักนั้นสุขสมจิตปอง ยามลมฝน พัดโบกโบยกระหน่ำหยด หยาดนำน้ำหลังนอง พึ่งผู้ทั้งวิหกเหงา เศร้าหมอง เกลื่อนกลาดพ้องมาลีร่วงโรยลงดิน เหมือนรักผิดหวังเปรียบดังหัวใจพังพิน น้ำตาหลั่งรินและลามไหลเพียงหยาดฝนปรายอันความรักแม้นไม่เป็น ดังไม้ ตราบวันตายชีพคมคืนเอ่ย
บทเพลงพระราชนิพนธ์ในองค์พ่อหลวงร.9ของเรานะครับชื่อเพลงว่าลมหนาวนะครับผมเพลงนี้เป็นเพลงที่มีจังหวะช้าๆเป็นไงครับฟังดูแล้วเคลิ้มเพลิดเพลินนะครับ ถ้ายิ่งอยู่ใน ฤดูหนาวเนี่ยเป็นยังไงครับจะทำให้รู้สึก อินไปกับเพลงใช่ไหมครับ ยามลมหนาวนะครับพัดมาผ่านร่างกายของเรา ฟังดูแล้วนะครับเข้ากับบรรยากาศเลยทีเดียวนะครับนี่คือตัวอย่างของเพลงช้านะครับเห็นไหมครับเพลงช้าเนี่ยจังหวะจะเนิบๆนะครับไม่รวดเร็วมากนะครับผม ใช้เต้นรำได้ไหมเต้นรำได้เหมือนกันนะครับจังหวะช้าในเพลงของลมหนาวเนี่ยเป็นเพลงในจังหวะวอลนะครับ1ห้องมี3จังหวะจะสามารถเต้นรำได้ในจังหวะวอลนะครับซึ่งเป็นจังหวะช้าๆไม่เร็วนะครับผมแต่สามารถใช้เต้นรำได้เหมือนกันนะครับผม อีกประเภทหนึ่งของจังหวะนะครับก็คือจังหวะเร็วนะครับผมจังหวะเร็วเนี่ยส่วนมากมักใช้กับเพลงที่ให้อารมณ์สนุกสนาน ฮึกเหิมนะครับหรือกระฉับกระเฉงนะครับฟังดูแล้วแบบนะครับ ถ้าเป็นเพลงสมัยใหม่นี้ก็อาจจะอยากโยกตามนะครับผมหรือถ้าเป็นเพลงที่นะครับอยู่ใน บรรยากาศของงานเต้นรำนะครับก็ชวนให้เราเนี่ยลุกขึ้นมานะครับอยากจะนะครับโค้งนะครับใครสักคนมาเต้นรำด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปลองฟังตัวอย่างเพลงในจังหวะเร็วดูสักเพลงหนึ่งแล้วกันครับ
I can't get you off my mind. However I try, the flame kindled in my heart keeps burning high. Though time has the power to quell, it really cannot dispel the magic touch of your hand, so gentle in mine. When night's curtain starts to fall and light fades away, my thoughts fly back to that day. You were so near, this song will never, never end, and time we cannot suspend. You'll be ever and ever still on my mind. When night's curtain starts to fall and light fades away, my thoughts fly back to that day. You were so near, this song will never, never end, and time we cannot suspend. You'll be ever and ever still on my mind.
เป็นไงครับฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกอยาก โยกตามใช่ไหมครับบางคนเนี่ยแบบเคาะมือเคาะไม้บางคนโยกหัวไปตามเลยนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่า Still on My Mind นะครับผมเป็น บทเพลงพระราชนิพนธ์ในองค์พ่อหลวงร.9ของเราเหมือน เช่นเคยนะครับผมเป็นบทเพลงที่ มีความไพเราะนะครับแล้วก็จังหวะกระฉับกระเฉงนะเป็นเพลงเร็วที่กระฉับกระเฉงนะครับเป็นจังหวะสวิงนะครับผมเพลงนี้เหมาะมากสำหรับการจะไปเต้นรำนะครับใน งานรื่นเริงลีลาศรำวงได้เลยนะครับผมสำหรับเพลงนี้นะครับผมจังหวะสวิงเห็นไหมครับจะได้ยินเสียงของกลองนะครับที่เป็นเอกลักษณ์จริงจะจริงๆจะจริงๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เรียกว่าจังหวะสวิงนั่นเองซึ่งเพลงเร็วเนี่ยเป็นยังไงครับฟังดูแล้วเราเพลิดเพลินเราอยากจะ เต้นด้วยอ่ะนะครับผม ซึ่งหลายๆ เพลงที่พวกเรารู้จักที่คุณครูไม่ได้นำมาเป็นตัวอย่างเช่นอะไรครับเพลงรถแห่ใช่ไหมครับโอ้โหเปิดถ้าในรถแห่เนี่ยเปิดจังหวะเร็วๆเสียงกลองมาตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกตึกเป็นไงครับอยากจะลุกขึ้นเต้นเลยใช่ไหมครับแบบไม่สนใจการเรียนเลยทีเดียวนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยอันนี้คือจังหวะเพลงเร็วๆที่ให้อารมณ์แบบสนุกสนานนะครับผม ทั้งสองประเภทจังหวะนะครับทั้งจังหวะช้าและจังหวะเร็วเป็นไงครับมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน เรารู้อยู่แล้วแหละช้ากับเร็วเป็นไงครับเราเดินช้าเราเดินเร็ว อันนี้คือความแตกต่างกันระหว่าง จังหวะช้าและจังหวะเร็วนะครับส่วนรูปแบบของจังหวะเนี่ยนะครับผม วันนี้คุณครูจะขอยกตัวอย่างรูปแบบของจังหวะเนี่ยทั้งหมด3รูปแบบด้วยกันนะเรามาดูแต่ละรูปแบบเลยดีกว่านะครับผม รูปแบบจังหวะเนี่ยนะครับบางครั้งนะครับมันอาจจะหมายถึงนะครับรูปแบบของบทเพลงก็เป็นไปได้นะครับเช่น เพลงมาร์ชนะครับหรือจังหวะมาร์ชนะครับเพลงวอลนะครับหรือจังหวะวอลหรือเพลงสวิงที่ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้นะครับในเพลง Still on My Mind เนี่ย อาจจะเป็นรูปแบบจังหวะแบบนั้นเลยนะครับที่เป็นแบบชัดเจนไปเลยนะครับผมแต่วันนี้คุณครูจะมายกตัวอย่างนะครับสัก3รูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบที่1ก็คือรูปแบบจังหวะแบบ 2-4 เพลงนี้คือเพลงมาร์ชราชวัลลภนะครับผมซึ่งเป็น พระราชนิพนธ์ในองค์พ่อหลวงร.9 เช่นเดียวกันนะครับผมเห็นไหมครับจังหวะเพลงนี้เราคุ้นๆหรือเปล่าน่าคุ้นๆใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าจังหวะแบบนี้เนี่ยเหมือนจังหวะเพลงที่เราเดินขบวนพาเหรดในงานกีฬาสีเลยใช่ไหมครับตึงแต๊กตึงแต๊กตึงตะละแลกแต๊กตึงแต๊กตึงแต๊กตึง เพลงในรูปแบบตะละแลกแต๊กตึงแต๊กตึงแต๊กตึงแบบนี้เขาเรียกว่าจังหวะมาร์ชซึ่งจังหวะมาร์ชนะครับจะเป็นรูปแบบจังหวะแบบ 2-4 ก็คือ1ห้องเนี่ยจะมี2จังหวะ เราจะนับได้แค่1กับ2เห็นไหมครับตึงแต๊กตึงแต๊กตึงแต่ละแลกแต๊กตึงแต๊กตึงแต๊กตึงแต่ละแลกแต๊ก1 2 1 2นับเช่นนี้ไปเรื่อยๆเราจะนับได้1ห้องเนี่ยนับได้2จังหวะ นะครับผม ลองนับตามดูนะครับ 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 เห็นไหมล่ะครับว่าใน 1 ห้องเนี่ยจะนับได้ 1 กับ 2 1 กับ 2 ไปเรื่อยๆ ซึ่งจังหวะหนักเนี่ยจะอยู่ในจังหวะที่1เห็นไหมครับ 1 2 1 2 ตึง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 อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม รูปแบบจังหวะต่อไปเป็นรูปแบบจังหวะแบบ 3 4 ครับไปลองฟังดู
ยามลมหนาวพัดโบกโบยโชยชื่น เหล่า สกุล ร้องรื่นรม หมู่ดอกไม้ ชวนพมรร่อนชม ช่างสุขสมเพลินตาหน้าดูชูใจ
รูปแบบ 3-4 นะครับหรือเราจะเรียกรูปแบบนี้ว่าจังหวะวอลก็ได้นะครับผมแต่ไม่ได้หมายความว่า 3-4 ทุกเพลงจะเป็นจังหวะวอลนะครับ เพลงที่มีรูปแบบจังหวะแบบ 3-4 บางเพลงอาจจะไม่ใช่จังหวะวอลก็ได้แต่ที่คุณครูนำมายกตัวอย่างนี่ เพลงลมหนาวนี้เป็นเพลงในจังหวะวอลนะครับนับแบบไหนเราสังเกตฟังเสียงกลองเห็นไหมครับตึงแชบแชบตึงแชบแชบ1 2 3 1 2 3ลองนับตามนะครับ
ยามลมหนา
1 2 3 1 2 3 1 2 3 เห็นไหมครับจังหวะวอลเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนเลยนะครับก็คือตึกเตาะเตาะตึกเตาะเตาะอย่างนี้ไปเรื่อยๆอันนี้เป็นรูปแบบแบบ
วพัดโบกโบยโชย
3-4 นั่นเองนะครับผมอีกรูปแบบหนึ่งที่ยกตัวอย่างมาในวันนี้คือรูปแบบจังหวะ 4-4 นั่นเองนะครับซึ่งรูปแบบจังหวะ 4-4 เนี่ยนะครับจะพบเจอในเพลงทั่วๆไปเลยเพลงตามท้องตลาดทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยนะครับหรือเพลงเมืองนอกก็ตามแต่เนี่ยจะเป็นรูปแบบจังหวะแบบ 4-4 นะครับลองไปฟังดูตัวอย่างแล้วกันครับผม
I can't get you off my mind. However I try, the flame kindled in my heart keeps burning High.
ตัวอย่างก็คือเพลง Still On My Mind นั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับ จังหวะรูปแบบจังหวะแบบ CC นะครับผมแต่รูปแบบจังหวะที่คุณครูยกมานี้เป็น เขาเรียกว่าจังหวะสวิงนะครับผมจังหวะสวิงส่วนใหญ่จะอยู่เป็นเพลงแจ๊สนะครับเอกลักษณ์ของจังหวะสวิงเนี่ยจะเป็นนะครับอยู่ที่กลองเหมือนกันตึงจับตึงตึงจับตึงจับตึงตึงจับตึงตึงจับตึงตึงจับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่อย่างนี้ไปเรื่อยๆลองนับดูนะครับสามไป
I can't get you off my mind.
หนึ่งสองสาม สี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
However I
เห็นไหมล่ะครับว่ารูปแบบจังหวะที่นำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้นะครับทั้งรูปแบบจังหวะแบบ2 4 3 4 และ 4 4 เนี่ยจะมีความแตกต่างกันที่ชัดเจนนะครับ2 4 ก็ 1 ห้องมี 2 จังหวะ 3 4 ก็ 1 ห้องมี 3 จังหวะ แล้วก็แบบรูปแบบจังหวะแบบ 4 4 ก็ 1 ห้องมี 4 จังหวะ นั่นหมายความว่าในรูปแบบจังหวะต่างๆเนี่ยตามเพลงต่างๆที่พวกเราอาจจะเคยได้ยินมาก่อนเนี่ยนะครับก็จะมีรูปแบบจังหวะที่แตกต่างกันไป แล้วก็รูปแบบจังหวะเนี่ยอาจจะมาในรูปของ รูปแบบ pattern ของจังหวะที่มีชื่อเรียกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะมาร์ชนะครับจังหวะวอลหรือจังหวะสวิงก็ตามแต่นะครับผม บทเพลงนะครับจะช้าหรือเร็วนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของผู้ประพันธ์ขึ้นมาด้วยนั่นหมายความว่านะครับเราอยากจะฟังเพลงช้าหรือเร็วมันก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของผู้ฟังด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมทั้งเพลงช้าและเพลงเร็วก็จะมีอารมณ์ที่แตกต่างกันไปอย่างชัดเจนนะครับผมซึ่งบทเพลงแน่นอนว่าทั้งช้าและเร็วเนี่ยก็จะมีความหมายหรืออารมณ์เพลงที่แตกต่างกันไปนะครับผม
มาถึงกิจกรรมท้ายคลิปนะครับมาดูคำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนนะครับให้นักเรียนเลือกเพลงมา 5 บทเพลงนะครับ แล้วก็เขียนชื่อเพลงลงในสมุดนะครับ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 นะครับ มาดูในโจทย์กันนะครับข้อ 1 นะครับนักเรียนจะต้องเขียนชื่อเพลงลงไปนะครับแล้วก็ตอบว่าเป็นเพลงช้าหรือว่าเพลงเร็วถ้าเป็นเพลงเร็วก็เขียนลงไปเพลงเร็วนะครับ แล้วก็รูปแบบจังหวะเป็นแบบไหนนะครับที่นักเรียนได้ดูคลิปมา ที่ผ่านมานะครับ ถ้านักเรียนถ้าเพลงนี้นะครับมี รูปแบบจังหวะ 2-4 นะครับให้นักเรียน เขียนเลข 2แล้วก็ขีดสแลชแล้วก็เลข 4 หรือว่าเป็นเพลง 3-4 ก็เขียนเลข3สแลชเลข4นะครับหรือว่าจะเป็น รูปแบบจังหวะ 4-4 นักเรียนก็ต้องเขียนเลข 4 แล้วก็สแลช แล้วก็ตามด้วยเลข 4 นะครับ ทำไปจนถึงข้อที่ 5 นะครับแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ชิ้นงานของตัวเองนะครับส่งครูประจำชั้นนะครับหลังจากนั้นครูประจำชั้นก็จะส่งมาให้ครูตรวจอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ